เดี๋ยวเราจะตัดมิเนียมตัวนี้ต่อเลยครับอ่ะมาเริ่มจากเริ่มจากมิเนียมตัวนี้เลย ดูได้ว่าจะเร็วกว่า โฟร์ in วัน ไหม อ่ะลองเลยครับช่าง ต่อเนื่องเลยครับตอนนี้ โอเค เร็วกว่าแน่นอนครับ เป็นเหล็กกล่องขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้ว ด้วยใบเดิมที่เราตัดกันต่อเนื่องเลยนะครับเป็นการงานตัดต่อเนื่องดูผ่านมาแล้วผ่านการตัดอลูมิเนียมที่มีความหนา โอเคครับลองเลยครับ เยี่ยมสวยงามมาก จับได้ความเรียบเนียนนุ่มนวล นี่เหล็กข้ออ้อยสามหุนครึ่งครับ เหล็กเนื้อเต็ม ตัดไม่มีสะดุด อ่าโอเคครับ เหล็กสแตนเลส หนึ่งหุน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดป้องในครั้งเดียวเลยในคราวเดียวเลยตัดอยู่เลย ดูว่า เป็นไง ครับ เหล็กสแตนเลสแล้วก็มาพลาสติกครับเดี๋ยวเราลองพลาสติกกันดู ตัดออกนะครับ ตัวนี้ ได้ครับสบายมาก เย็นเบา ลองหนุนไหมต้องหนุนไหมไม่ต้องหนุนนะโอเค อยาก เหมาะมากเลยครับงานเอ็นเบานี่สบาย โอ้โห นุ่ม สบาย ไม่กลัวเลยครับ เฉียดหินเฉียดอะไรไม่เป็นไรตัดได้เลยต่อเนื่องพลิกเลยครับ ตัดขาดได้ไหมลองพลิกดู เออ ลองพลิกดูดิตัดขาดได้ไหม โอเค ขาดไหม ขาดไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเนี่ยมันสั้นไปใช่ไหมอ๋อขาดนี่ดู ตัดได้จริง เนื่องจากใบตัดมันหน้าแคบมันก็เลยอาจจะไม่สุดตรงนี้ แต่มันตัดได้ เนื้อก็ออกมาเนียนสวย กินฝุ่นน้อยด้วยที่สำคัญ คุณภาพเยี่ยม อินดี้ ของแท้นะต้องมีสัญลักษณ์อินดี้ขอบคุณมากครับ